สวัสดีครับวันนี้จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวนครพนมกันครับผมที่แรกคือพระธาตุพนม เดินเข้าไปเพื่อสักการะนะครับถ่ายรูปนิดๆหน่อยๆเดินทางต่อมาที่นครพนม มาเจองานไหลเรือไฟครับคนเยอะมากอ่าไปกินกาแฟแต่ไม่รู้จำไม่ได้ละ
เชลซีอะไรนะ เชลซีริมโขง อะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้ สมราคานะครับ สวย โอเคอยู่ ว่าเรามาโดยไม่ได้จองโรงแรม มาโดนฝนอีก
ถ่ายรูปกันไปชมบรรยากาศกันไปนะครับริมโขงนะครับ เป็นโรงแรมที่เราไม่ได้จองนะครับเราไปเลือกเอาเลย
Let's go.
ตื่นเช้ามาก็จะมีหมอกนะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับประเทศเพื่อนบ้าน สวยมากนะครับแต่เราก็จะเดินทางต่อไปที่มุกดาหารนะครับ แต่พอดีเปลี่ยนใจนะครับเราไปขอนแก่นครับภูผาม่านนะครับคนละฟ้ากันเลยของอีสานครับผม
ทรหดมากครับ เป็นการเที่ยวที่ไม่วางแผนอะไรเลยครับ ไปนครพนมจะไปมุกดาหาร เปลี่ยนใจมุกดาหารวิ่งมาขอนแก่น จากขอนแก่นไปภูผาม่านอีก โอ้โหทรหดอดทนมากครับ สุดยอดเลย เดี๋ยวเจอกันที่ภูผาม่านครับ ดูหน้า ไหวหรือเปล่าเบเบ้
Let's go ไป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 วันนี้เราจะไปภูผาม่านนะครับในเดินทางเข้ามาที่ขอนแก่นแล้วก็เลยมาทางภูผาม่านนะครับแวะถ่ายดูนิดนึงอ่ะกินข้าวสวย แล้วเราก็จะมาที่พักนะครับเพราะเราจะมาถึงที่พักเราโดนดูหลอกนะครับว่า
อุ้ยมีล่องแพด้วยนะ
เป็นเพจที่
ไหนตรงไหน
หลอกให้เราโอนเงินมัดจำนะครับ
อันนี้คืออะไรนี่ นี่ไงร้านกาแฟ
ซึ่งมาที่พักแล้วที่พักเขาบอกว่าที่พักเต็ม
ร้านกาแฟอะไร
ไหนที่เราจะไปอ่ะ
นะครับเต็มเนอะถึงเดือนพฤศจิกาเลย สุดท้าย
พักอะยังไม่ถึงเลย
เขาแนะนำมาตรงนี้นะครับเป็นเป็นเขื่อนในแถวๆภูผาม่านนะครับ บรรยากาศก็โอเคนะครับเย็นสบาย สวยนะครับ จะเป็นเขื่อนนะครับแล้วก็พักกันที่นี่ครับคืนนี้ ยังไม่เหนื่อยครับไปต่อที่เขาค้อกันดีนะครับ ไม่เหนื่อยนะครับจากมุกดาหารมา ขอนแก่นนะครับพักหนึ่งคืน ต่อที่เขาค้อ ที่สามสี่ชั่วโมงครับ <laughs> ทรหดครับถึงแล้วเขาค้อขับรถมาสามชั่วโมงนะครับ วิวสวยมากครับที่นี่
โห หน้าดำคำเครียดเลย ขับรถไกล โอเคครับ มาที่พัก บรรยากาศดี สวยงามนะครับ หน้าที่พัก วิวดี สวย ไปขึ้น เดี๋ยวรอพี่โชก่อน รอพี่โชก่อน
เช้าแล้วเจอทะเลหมอกด้วยครับวันนี้โชคดีมากรอบที่แล้วมาไม่เจอนะครับรอบนี้มาคือเจอเลย
วิดีโอ
โอ้สังเกตนะครับชุดเดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ชุดเดิมตั้งแต่ขอมาจากมุกดาหารนะครับ เอาเสื้อผ้าไปน้อยเพราะเราไม่ได้เตรียมตัวนะครับเราไปน้อย หมอกสวยมากครับ ไม่ผิดหวังครับที่นี่ครับผม
โบกมือหน่อย
สดชื่นจบแล้วครับ ขอบคุณที่ชมจนจบนะครับ เก็บของกลับบ้าน ไว้เจอกันทริปหน้านะครับ ว่าเราจะไปไหน เพราะเราไปไหนเราไม่เคยวางแผนนะครับ ไม่มีแผนไม่มีอะไรเลยครับ อยากไปไหนคือไปวันนั้นเลยนะครับ แล้วไปไม่ชอบอยากกลับบ้านด้วย <laughs> ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ